สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Doodi In England ค่ะ หายหน้าหายตาไปนาน หายหน้าหายตาไปนานค่ะ 3-4 มื้อเนาะบ่ได้มาพ้อกัน คิดฮอดพี่น้องทุกคนนะคะ ค่ะ กลับมาพ้อกันวันนี้มีเมนูพิเศษมาให้พี่น้อง แล้วก็เนี่ยค่ะ สูตรพิเศษอาหารของอิงแลนด์เนี่ยแหละค่ะ บ่ต้องช้าเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ คือ Yorkshire pudding ค่ะ เป็นอาหารทางภาคเหนือของอิงแลนด์ค่ะ เนี่ยจะเป็นอาหารเกี่ยวกับแกล้มกับ roast ต่างๆ เกี่ยวกับเนื้อหมูไก่ก็ว่าไปค่ะ ส่วนผสมก็มีเนี่ยค่ะ มีนมสดรสจืด มีไข่สูตรนี้ใส่สองฟอง แล้วก็มีเกลือค่ะ แป้งอเนกประสงค์ น้ำมันพืชนะคะ เข้ามาเริ่มกันเลยบ่รีรอค่ะ Yorkshire pudding ค่ะ ก่อนอื่นเฮาตีไข่ค่ะ ลงโหล สองฟองเลยค่ะ ตีให้แตกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เทแป้งอเนกประสงค์ลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากัน นมสดรสจืด เกลือค่ะ วิสไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือว่าเราตีให้มันแป้งเนียนเลยค่ะ ไปเรื่อยๆเลย ได้แล้วหน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ เนี่ยล่ะค่ะ ข้นๆแบบนี้เลย ระหว่างรอเฮาก็ไปเอาน้ำมันใส่ถาดหลุมนะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบ เฮาก็เปิดเตาอบวอร์มไว้ก่อนแล้วค่ะ220 องศา เทน้ำมันลงถาดหลุมเลยค่ะ ระหว่างรอให้แป้งที่เฮาวิสไว้ก็คือคนไว้ในโหลให้มันเซ็ตตัวนะคะ หมายถึงแล้วก็เทน้ำมันแล้วก็ไปลงใส่ในเตาอบนะคะ ให้มันร้อนๆเลย แบบนี้ล่ะค่ะ แล้วเฮาก็ไปเข้าเตาอบ ระหว่างรอเฮาก็มาตุ๋นหมูค่ะ มื้อนี้จะเฮ็ดหมูให้อ้ายคำหลายค่ะ ตุ๋นหมู ใส่หอมค่ะ ใส่เครื่องเข้าไปค่ะ เนี่ยล่ะค่ะ เปิดเตาแล้วก็ใส่เนยลงไปคั่วใส่หอมนะคะเอาหอมลงไปคั่วใส่กัน เนี่ยค่ะเราก็เอาเนื้อหมูมาเตรียมเอาไว้ค่ะ ระหว่างรอทำยอร์คเชอร์พุดดิ้งเราก็เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าเลยค่ะ ตุ๋นหมูเอาไว้ จะได้เสร็จพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ เทน้ำลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผงเกรวี่ ผงปรุงรสนะคะ นิดนึง คนให้มันเข้ากันเลยค่ะ ให้ละลาย พอฮ้อนได้ที่แล้วเราก็เอาหมูลงไปเลยค่ะ สองชิ้นพอ ผักมื้อนี้จะใส่เป็นแครอทหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็ใส่การ์เด้นพี ก็ใส่ถั่วลันเตานะคะ ใส่แครอทลงไปค่ะ แครอทหั่นเต๋า ถั่วลันเตาค่ะ ใส่อย่างละนิดก็พอเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คนคนคน ตุ๋นไว้ไฟอ่อนค่ะ ให้ไฟอ่อนๆ slow cooking ค่ะ ใส่พริกไทยดำนำนะคะ จะได้หอมๆ เนี่ยค่ะ พริกไทยดำ ระหว่างที่รอเราก็เอา เนี่ยค่ะ มันฝรั่งต้ม เบบี้แครอทที่ต้มเอาไว้แล้ว ปอกเปลือกออกไว้แล้ว มาเข้าเตาอบค่ะ ใส่น้ำมันนั่น olive oil ค่ะ เนี่ยค่ะ ผ่าครึ่ง ค่ะพี่น้อง เรามาหยอดกันเลย แล้วก็เข้าเตาอบนะคะ ฮ้อนมากเลยถาด ระวังนะคะ Very hot, be carefully. นี่แหละค่ะ Yorkshire pudding จะกินแกล้มกับอาหารโรสทั้งภาคเหนืออิงแลนด์ค่ะ อาหารประจำภาค เป็นที่นิยมกันมากๆ เลยค่ะ เอาเข้าเตากันเลยค่ะ ระวังนะคะ มันร้อน ไฟแห้งๆ เลยค่ะ 200 องศา เนี่ยแหละค่ะ Yorkshire pudding เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมาค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง หมูตุ๋นค่ะ ปกติจะเฮ็ดอบค่ะ แต่ว่าอันนี้กินคนเดียว อ้ายคำหลายลาวกินคนเดียวค่ะ ก็เลยเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดเป็นหมูตุ๋นค่ะ ระหว่างเรารอที่ยอร์คเชอร์พุดดิ้งแล้วก็หมูตุ๋นนะคะ พี่น้องคะ เฮากะไปย่างชมสวนกันนะคะ อันนี้จะใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีค่ะ ยอร์คเชอร์พุดดิ้ง ดูพี่น้องคะ แตงกำลังงามเลย แตงบ้านเฮานี่ละ เอามาปลูก พอได้กินแล้ว เนี่ยค่ะ งามๆเลย ผักไทยก็จะเอาไว้ในห้องคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยค่ะ ห้องกระจกนี่แหละ ส่วนอ้ายคำหลายก็ขยันขยันพู้นนะ เช็ดรถให้ลูกชายค่ะ อันนี้ก็เป็นผักหนอกกำลังงามเลยค่ะ ใบบัวบก สวยๆ ไทยเวจิเทเบิลค่ะ เอาหยังมาอวดค่ะพี่น้อง พู้นนะ งามบ่ งามบ่ ดอกเขาหอมหอมค่ะ มะระขี้นกนะคะ ปีนี้คาดว่าสิได้กินอยู่ ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ ตำลึงก็กำลังงามค่ะพี่น้อง พู้นนะ ตำลึงกำลังเลื้อยขึ้นไป ห้องนี้เป็นห้องกระจกค่ะ มันรับความร้อนดี เป็นตากินกับส้มแซ่บบ่พี่น้อง พริก พู้นน่ะ คั้นส้มกินแซ่บๆเนาะ ดกขนาดเลย มีสามกระถางนี่ล่ะค่ะ ใหญ่ก่อนหมู่ นอกนั้นมีแต่ต้นน้อยๆ ผักไทยต้องเอาไว้ในบ้าน ในห้องกระจกจั่งซี้ล่ะค่ะ มันหนาวเนาะ เริ่มอากาศเย็นๆแล้วแหละ มื้อนี้ก็อยากลมๆ เอาผักมาอวดค่ะ กรีนเฮาส์ค่ะ พี่น้องคะ มาเบิ่งกัน หลังจากผ่านไปเป็น 4-5 อาทิตย์บ่ได้โชว์พี่น้อง เกี่ยวกับเนี่ยค่ะ ผักไทยเฮาเนาะ หลายอย่างพู้นน่ะ กำลังงาม ทูนก็ได้ เนี่ยค่ะ อันนี้ดีใจหลาย เขาเกิดแล้วต้นผงชูรสค่ะ เอาไว้เฮ็ดน้ำซุป มันมีต้นเดียวเนาะ ต้มน้ำซุปหวานเลยค่ะเนี่ย เป็นสต๊อกได้เลย และมีหลายอย่างนะคะ ปลูกพู้นน่ะ เต็มอยู่ กินทันบ่เนี่ยพี่น้อง กินทันบ่ พู้นน่ะ ตำลึงก็มีข้างนอก แต่ว่าต้องไว้ในห้องอันกรีนเฮาส์นี่ล่ะค่ะ บ้านผักค่ะ หลายอย่าง ผักบุ้งก็มีค่ะพี่น้อง ผักบุ้ง อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วค่ะ ผักบุ้งแก้ว กำลังงามเลย เป็นตากินกับตำบักหุ่งแซ่บเนาะ เนี่ยล่ะค่ะ ผักไทยเฮาต้องอยู่ในจั่งซี้แหละ บ้านผัก ปิดไว้ มื้อนี้มาอัปเดตค่ะ อัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่ง อากาศก็เริ่มเย็น จักสิได้กินทันบ่บุนี่เนาะ มาปลูกช้าค่ะปีนี้ เพราะว่าไปอยู่บ้านโดน อยู่ไทยเฮาโดน มะเขือเทศกำลังเป็นดอกค่ะ คาดว่าถ้าบ่หนาวก่อนก็คงได้กินนะคะ เริ่มเป็นหน่วยหนึ่งแล้ว พี่น้องดีใจนำบ่คะ อัปเดตสวนค่ะ เบิ่งต้นแอปเปิลกำลังใหญ่ พามาเบิ่งสวนซ้ำๆเหมือนตุ๋นหมูกับมันยอร์คเชอร์พุดดิ้งเสร็จ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเสิร์ฟอ้ายคำหลายกันจักหน่อย เต็มเลยแอปเปิล อันนี้ก็พลัมค่ะ บ่ค่อยดกปานใดพลัมปีนี้ ยังบ่สุกนะคะ ยังดิบๆอยู่ เนี่ยค่ะ ยังดิบอยู่ แต่ว่าก็กินเป็นส้มได้นะคะ หรือเอาไปดองก็ได้ ถ้ามันกินบ่ทัน กินหลาย มันหลายเกินไป เอาละค่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะเนาะพี่น้อง ยอร์คเชอร์พุดดิ้งน่าจะได้แล้วค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวออกมากันเนาะ หน้าตาเป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ยอร์คเชอร์พุดดิ้งค่ะ เนี่ยล่ะค่ะ ฮ้อนขนาดเลยนะนี่ ดูดูดู โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ บ่แกล้มกับอาหารเฮาไปเฮ็ดเป็นคล้ายๆ เป็นแพนเค้กก็ได้นะคะ ทาเนยกินซื่อๆก็ได้ หรือว่าเฮากะทาแยมก็ได้ค่ะ พี่น้องคะ เนี่ย เป็นของหวานก็ได้นะคะ แทนขนมปังได้ ตามนี้เลยค่ะ ฮ้อนค่ะ ฮ้อน ประมาณยังอีกถาดหนึ่ง ยังบ่เสร็จนะคะ จ้ะ มีรุ่นใหญ่พร้อม ยอร์คเชอร์พุดดิ้ง รุ่นบิ๊กค่ะ รุ่นบิ๊ก แล้วก็มันฝรั่งอบค่ะ สัก 5 นาทีก็สิได้แล้วล่ะ คิดว่าค่ะ หมูตุ๋นก็เกือบได้แล้วค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ Dinner for ชาว English สำหรับวีคเอนด์ค่ะ สำหรับสุดสัปดาห์ที่ว่าเป็นอาหารครอบครัวค่ะ ที่เขานิยมกินกัน ยอร์คเชอร์พุดดิ้งแกล้มด้วยอาหารอบต่างๆ แต่ว่าอันนี้จะดัดแปลงให้อ้ายคำหลายกินผู้เดียว คือหมูตุ๋นค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เกือบได้แล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เสิร์ฟกันเลยค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง อันนี้มันอบนะคะ เนี่ยค่ะ มันอบ ต่อด้วยยอร์คเชอร์พุดดิ้งค่ะ signature เลยเนี่ยค่ะ signature อายคำหลาย ฮ้อนๆ อบใหม่ๆ Yorkshire pudding แล้วก็ราดด้วยน้ำเนี่ยค่ะ น้ำซอส น้ำเกรวี่ค่ะ ที่เฮาตุ๋นเนี่ยค่ะ ราดลงไป เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อย่าอิจฉาอ้ายคำหลายเด้อค่ะ <laughs> ทางบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ก็จะเรียกมากินนำกันอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนาะ จะแซ่บบ่ นี่แหละค่ะ อาหารสำหรับชาวอิงแลนด์ ยอร์คเชอร์พุดดิ้ง แกล้มกับอาหารโรสต่างๆ ค่ะ น้ำซุปก็เป็นตาแซ่บ มาค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟอ้ายคำหลาย All right, darling.
Beautiful.
Yeah, your food. มอมแมมทำงานค่ะ
Homemade Yorkshire pudding.
<laughs> Enjoy, darling. โอเค ว้าว พี่น้อง อันนี้หวงเจ้าออกมาจากเตา เบิ่งดู เบิ่งดู อันนี้คืองามแท้ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ พู้นน่ะ นี่ล่ะค่ะ ยอร์คเชอร์พุดดิ้ง เป็นตาแซ่บบ่ เต็มๆ เลย โอ้โห มาค่ะพี่น้อง เฮามากินแบบแตกต่างกับอ้ายคำหลายค่ะ ยอร์คเชอร์พุดดิ้งค่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งไส้มันค่ะพี่น้องคะ ไส้ <laughs> สุดยอดเลย ฮ้อนๆ นะคะนี่ หวงแต่ออกจากเตา อันนี้จะเป็นแยมค่ะ อันนี้จะเป็นกินสูตรคล้ายๆ แพนเค้กค่ะ เป็นของหวานเนาะ อันนี้แยมที่ทำเองค่ะ ลงคลิปไปให้ดูแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แยมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่จากสวนมันหลายก็เลยมาเฮ็ดแยม ถนอมอาหาร ค่ะ มาลงมือกันเลย เอาชิ้นไหนดี ชิ้นใดดีพี่น้อง ชิ้นใดดี ชิ้นนี้เนาะ เนี่ย เบิ่งสิกินให้เบิ่ง ถ้าบ่มักหวานก็ทานแต่เนยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้อยากลองให้พี่น้องเบิ่งว่า อันนี้ได้คือกันค่ะ กินกับแยม มันจะคล้ายๆขนมปังค่ะ เดี๋ยวจะฉีกให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เนื้อ เป็นจั่งใดคะ คล้ายๆขนมปังเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ เน้นๆเลย เดี๋ยวซิมรสชาติก่อน ใส่ได้ หล่น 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 แยมทำเอง เนื้อสตรอเบอรี่ล้วนๆ ใส่กับอันนี้ เนี่ยค่ะ แซ่บบ่พี่น้อง เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ เนี่ยค่ะ กรอบๆ กรอบนอกนุ่มในค่ะ แซ่บอีหลี เอาอันที่มันยังบ่ฮ้อนหลาย มันอุ่นๆเนาะ อันนี้ พุ้นน่ะ หน้าตา อุ้ย เน้นๆเลยพี่น้อง มันจะแซ่บบ่ ว่านะ สุดยอด ฮ้อนๆอยู่ มานะคะ นำกันค่ะ เนี่ยค่ะ แกล้มกับกาแฟยามเช้าก็เข้ากันค่ะ กับชากาแฟเนาะ <laughs> ค่ะ แม่นๆ แทนปาท่องโก๋ได้เลยเนี่ย เป็นอบ บ่ได้ทอด รวม เอาส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ มากินให้พี่น้องเบิ่งหลายแบบ กับแบบของอ้ายคำหลาย อาหารอ้ายคำหลาย ข้าวอบ เป็นประเภทที่ว่าตามที่เฮาต้องการนะคะ ยอร์คเชอร์พุดดิ้ง อาหารทางภาคเหนืออิงแลนด์ เนี่ยค่ะ อาหารประจำภาคนะคะ ชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าใครมาทางภาคเนี่ย ยอร์คเชอร์ค่ะ เขาเรียก ก็คือต้องได้กินตัวเนี่ยค่ะ ถ้าบ่ได้กินก็คือมาบ่ถึงนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ อิงแลนด์ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่กดติดตามมาตลอด แล้วก็ให้กำลังใจช่อง Doodi In England นะคะ พี่น้อง จนถึงทุกมื้อนี้ก็ยังบ่ลืมกัน ยังคลิกเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ฝากข้อความดีๆ ให้กันนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันมาตลอด แล้วก็ทั้งเพื่อนๆ พี่น้องที่เข้ามาใหม่ มากดติดตามใหม่คือกันค่ะ ฝากช่อง Doodi In England ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ